การฝึกอย่างแรกต้องกระโดดขึ้นไปบนเก้าอี้ใครจะเป็นคนแรก
<laughs> ผมผมผมเฮ้ เฮ้ เฮ้ทำให้ดีหน่อยบางทีอาจได้เป็นตัวโจมตีหลักก็ได้เฮ้เออผมพร้อมแล้ว
อืมความเข้าใจกันของพวกเธอตอนนี้ยังไม่พอและเงื่อนไขแรกของการเพิ่มความเข้าใจก็คือการไว้วางใจซึ่งกันและกันจี เดี๋ยวเธอหันหลังแล้วก็ล้มตัวมาข้างหลังได้เลย
ฮะ หันหลังแล้วล้มเหรอเออ
ไม่ต้องกังวลพวกเราจะรับเธอไว้ข้างล่างเอง
ครับเข้าใจแล้ว ไว้ใจเพื่อนร่วมทีมไว้ใจเพื่อนร่วมทีม
ฟีบี้เดี๋ยวเธอต้องจับมือเอสแดดดี้แบบนี้ถึงจะ
น้อยอ่ะ
เฮ้ยไอ้จีจีนายทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่บอกว่าจะรับไว้หรอกเหรอ
ฉันยังไม่ได้บอกให้เริ่มเลยจริงๆเลยการฝึกง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้ลองใหม่อีกครั้ง
เออเออเออ ฮะ จะให้ทำอีกเหรอ
ครั้งนี้ต้องไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน
เออ เออ จริงเหรอครับโค้ช
ไว้ใจได้ตอนนี้พวกเราพร้อมแล้ว
ก็ได้ ไว้ใจเพื่อนร่วมทีมไว้ใจเพื่อนร่วมทีม
ใครสั่งอาหารไหมครับ
เฮ้ย เออเออ
พิซซ่าที่สั่งมาถึงแล้ว
มา เฮ้ยพิซซ่า
อะ
<laughs> ขอโทษนะมันเป็นอุบัติเหตุลองอีกครั้งนะไว้ใจฉันครั้งนี้รับรองว่าสำเร็จแน่
เฮ้ย อะไรนะ ไม่อะผมไม่เอาแล้ว
อย่าเป็นแบบนี้สินายต้องไว้ใจโค้ชของนายไว้ใจเพื่อนร่วมทีมเซ่
เออ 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 ไม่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 ตายก็ไม่เอาแล้วอะ
ไว้ใจฉันนะ
เขาจะขึ้นก็ขึ้นเองเถอะนะ
เอ๊ะเออเจอรี่กับจิมมี่กลับมาแล้ว
ไง
พวกเรากลับมาแล้ว
ฮะ
เอ๋เฮ้ย
เอ๊ะ
พวกนาย
โอ้ยเออ
ทีมเย็นฉ่ำเหรอ
ถูกต้องพวกเราคือคู่แข่งของพวกนายพี่น้องหมีขาวทั้งสามจากทีมเย็นช่ำ
เย็นจังเลยอ่ะ
เจ้ารองเล่าให้พวกเขาฟังสิว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าสองคนนี้ เล่นชิงช้าสวรรค์ในสวนสนุกของเราแปดรอบรถไฟเหาะหกรอบกินสายไหมสิบสองอันลูกอมเจ็ดอัน น้ำแอปเปิล
เออ
ชุดใหญ่
สี่ขวดและข้าวผัดขั้วโลกเหนืออีกสองจาน
อืม อืม
ฮะ
สุดท้ายไม่มีเงินจ่าย
ตาอยากมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยพวกนายเป็นอะไรทำภารกิจให้สำเร็จสักครั้งไม่ได้นะ
เอาละ คราวนี้เราจะยกเว้นให้เป็นกรณีพิเศษเลี้ยงพวกเขาฟรีครั้งนี้
เออ ฟรีเหรอ บ้าจริงทำไมไม่เอาของกินกลับมาให้พวกเราบ้างอะ